やっほー、小悪魔だよ。名前のない小さな悪魔だから小悪魔って呼ばれてるの。いつもはパチュリー様の言いつけで紅魔館の図書館の司書みたいなものをしてるよ。パチュリー様から大異変の解決のお手伝いするようにと言われたからよろしくね。でも私なんかが助けになるようなことあるのかな。あ、もし本が読みたいなら任せてね。
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้จะมาชมสะสุ่มกาชานะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงเนาะเสียงโฮอะไรมาเนาะ อืมว่างเพราะอะไรเหรอ กูเหงามาหาแฟนหาแฟนตัวเอง ก็ผมก็ได้ไปดู skill สองตัวนี้มาแล้วก็หลายคลิปแล้วที่ผมไม่ได้เอาอ่าเอา skill มาให้ดูนะขออภัยจริงๆนะก็ขอโทษจริงๆลืมนะ ก็ไอ้สองตัวนี้จะ เอ่อผมแน่ๆครับมั่นใจครับให้ดูแน่ๆนะ งั้นก็ ผมจะสุ่มสองตู้ก่อนแต่ตู้ไหนมันออกสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็ตัวซ้ำๆอ่ะผมจะสุ่ม อีกหนึ่งตู้จะเป็นตู้แบบว่าแรนดอมนะโอเค งั้นก็สามสองหนึ่งเอาตู้นี้ก็แล้วกันนะว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่ <laughs> นี่มีใจกากีกวายนะ มีลุงกันหรือ เห็นเห็นออร่าอยู่เห็นออร่าอยู่ แต่ก็นะ มันไม่รู้จะการันตีเปล่า นั่นไง ไปแล้วหนึ่งตู้โอเค ต่อมาตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นตู้ผมเห็น skill สอง skill นะแต่ว่าไม่รู้จะว่าอาจจะเป็นไงแต่ว่า มันจะมี skill ultimate ว่าโจมตีหมู่ แบบว่าต้นไม้ นะก็ผมจะซูมตู้นี้ต่อตู้นี้จะเป็นตู้แบบว่า skill เดี่ยว แต่ไม่รู้จะมี skill แบบว่า เดี่ยวแต่ว่าหมูหรือเปล่าคล้ายๆ เรไม่ไม่ใช่เรเมเลียดีอ่า เรเมเลียอืม ถ้าจะเกลือนะเกลือสักตัวก็นั่นแหละไม่เอาแม่งเลย โอ้การันตี <laughs> ข้ามการันตีกันเลย บ้าไปแล้ว สองตัวกันเลยตัวอะไรตัวใหม่หรือตัวเก่า ตัวตัวเก่าแหละ ตัวเก่านะว่า
私。
ขอตัวใหม่เออตัวใหม่ ตัวใหม่ โอ้ my god
私は。
คือตอนนี้อยากรีวิวมากนะ แต่รีวิวไม่ทัน ตัวละครมันเยอะเกินไป แต่ก็นะ สักตู้แล้วกัน ก็ไม่ได้เสียหายนะ ต้องการตัวโจมตีหมู่ด้วย เกลือ เกลือแล้ว เกลือ ส่วนเกมมันก็แม่เลยพี่เกมเลยครับ กูลบไปแล้วครับ เอ้ย นี่มันท้าดาวเนี่ย ขออีกครั้งหนึ่งอ้อโอ้โห ตัวซ้ำ โอ้ my god ชีวิต ชีวิตทำด้วยอะไร แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ เรามีด้านฟาร์มเพจครับ คือคือด้าน อ่า เดี๋ยวนะขออนุญาต ให้ทุกคนมากดที่เมื่อกี้นะ แล้วก็มาดูเมนูสาม จะมีอีเวนต์สองอีเวนต์ ซึ่งผมยังไม่เล่นเพราะว่าอะไรเหรอ ขี้เกียจครับ เดี๋ยวค่อยเล่นอีกทีแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเป็นดาบแบบว่าคล้ายๆ พี วี พี หรือเปล่า หรือว่าแค่ดาบเป็น เอ่อ ไปต่างโลกแค่นั้นเอง ง่ายๆ ไม่ธรรมชาติหรอก อืม ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นแล้วกัน เงินผมก็มีค่อนข้างจะเยอะแล้วก็การ์ดด้วย เดี๋ยวค่อยมาสอนการอัพ skill แล้วกันนะ แต่ตอนนี้ปั่นตัวละครไม่ทันจริงๆ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อน จากตาย ใครกดไลค์ก็กดไป ใครกด dislike ก็กดไป ใครกด subscribe ก็กดไป ไม่ต้องกดครั้งที่สองเลย กดครั้งแรกก็พอแล้ว โอเค see you again ครับ บ๊ายบาย